สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าเป็นตราอัญเชิญนะครับ เลือกรับหนึ่ง skin ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองนะครับเรียกได้ว่า คุณอยากได้ skin ไหนนะครับ คุณก็เปิดไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปอง เปิดปั๊บ เลือกเลยอยากได้ skin ไหนนะครับแล้วผมคิดว่าไอกิจกรรมเนี้ย คุ้มไหมนะครับส่วนตัวผมมองว่า โอ้โห ที่ผมดูเนี่ยทั้ง ห้า skin เนี่ยคือ skin ที่มาจาก Valor Pass ทั้งนั้นเลยนะครับเท่าที่รู้เนี่ยก็มี skin ตูเรนฟอเรนติโนแล้วก็มาหลอดนะที่แน่มั่นใจแน่ๆแหละที่ว่ามาจากอ่า Valor Pass ทั้งนั้นเลยแล้วถ้าถามว่าพี่ครับถ้าจะผมเนี่ยเป็น main ตั้ง ห้า ตัวเลยผมจะเอาฮีโร่ตัวไหนดีครับพี่ส่วนตัวนะครับมองไปที่ skin ของ เพนกับฟอเรนติโนทุกคนนะครับส่วนตัวผมชอบสอง skin นี้นะเพราะว่า skin ของเพนเนี่ยเอาจริง skin เพนเนี่ยมันมีไม่กี่ skin หรอกทุกคนมีแค่ skin ใหม่ที่มาเนี่ยราคาเจ็ดร้อยคูปองกับ skin นี้แหละที่มีเป็น skin ว้าวๆนะครับนอกนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับถ้าเลือกเพนมาผมก็ว่าโอเคอยู่แล้วก็ส่วน skin ของฟอเรนเนี่ยก็อันนี้ส่วนตัวชอบนะชอบ skin ฟอเรน skin นี้ด้วยนะครับมันดูแบบมีอะไรอ่ะ <laughs> สำหรับผมก็แนะนำเป็นสอง skin นี้แล้วกันนะแต่อย่างนี้แล้วแต่คนด้วยบางคนครับ main ตัวนี้ main ฮีโร่ตัวนี้นะครับก็จะเลือกแตกต่างกันไปนะถ้าให้ผมแนะนำก็น่าจะเป็นสองตัวนี้แหละครับแล้ว skin ของเพนเนี่ย ถึงมันจะเคยมีในพวกแจกพวกอะไรเงี้ยในพวก Valor Pass อะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันก็ยังดูดีนะทุกคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคูปองนะถ้าถามผมว่าพี่ครับผมควรเอาไหมนะผมก็ไม่แนะนำนะผมก็ไม่ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมมองว่ามัน เฉยๆเอาจริงทุกคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคูปองเนี่ยมันมันมีโอกาสนะครับ มันมีเดี๋ยวมันก็จะมีกล่อง skin อื่นๆที่มัน rare กว่าอื่นๆมานะครับอันนี้เรียกว่ามาจาก Valor Pass ทั้งนั้นเลยมั้ยถ้าจะไม่ผิดนะทุกคน นะครับถ้าใครคิดเห็นยังไงคิดว่า skin นี้อันไหนสวยสุดก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับ skin ต่างๆนานานะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะคลิปนี้ก็จะมาสั้นๆนะสำหรับใครที่ดูจบนะคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าศูนย์สี่แล้วก็คิดว่าในนี้ skin ไหนสวยสุดก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอืมสำหรับใครที่ซื้อไปแล้ว ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันพี่ผมจัดอันนี้ไปแล้วพี่ผมจัดอันนี้ไปแล้วนะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับถ้าถามว่าเอ่อทำไมพี่ถึงแบบ ถึงทำหลายคลิปจังเลยนะครับ จริงๆผมตั้งใจนะทุกคน ตั้งใจทำหลายคลิปนะ เพราะว่าจะได้เอาไปลง RV Creator Club นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค let's go หมดหนึ่งทุกคนว่าตัวไหนโกงสุดอ่ะผมว่าถ้าหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งต้องแวนทุกคน มันอนุโมทนาสาธุว่ะ ไอเชี่ย มันเอาแวนมานะทุกคนแวนนี่คือวัดไปเลยว่าใครจะจะเลือก <laughs> จะเลือกตัวไหนนะจริงๆมันมีตัวสู้แวนอยู่แล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเจอตัวสู้แวนแล้วกันนะมันมีอยู่ทุกคนมีอยู่จริงๆมีอยู่นะยังไงเดี๋ยวขอดักตบเลยละกันมึงตบกูเหรอ โอ้โหระดับประเทศด้วยโอ้โหระดับประเทศอ่ะอุ้ยไอ้นี่มันซูพีมทุกคนเล่นได้เล่นได้เล่นได้ ทำหน้าไว้ทุกคน ไอคนเดิมไอ้ที่นี่คนเดิมอ้าวเอาแล้วตัวสู้แวนเนี่ยที่ผมรู้เนี่ยคืออาร์ดูอินเว้ยสู้แวนได้ทุกคนเชื่อผม เชื่อผมสู้แวนได้ตัวเนี้ย ยิปเน็ตอะยิปเน็ตสู้ได้วะ ยิปเน็ตไม่น่านะคิดว่าไม่น่าได้ทุกคนนั่นที่จริงมันก็ได้แต่ว่ามันไม่อาจจะไม่ทันแวนต้นเกมไงทุกคนถ้ายิปเน็ตช่วงแรกอะ ต้องเอาตัวนี้ตัวมั่นใจมาตัวมั่นใจมาตัวมั่นใจมา แวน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 โอ้โหตัวเดิมทุกคน rematch ว่าเอาเรื่องเชื่อถ้าถ้ามันมันโหดอะทุกคนเชื่อดิต้นเกมมันโหดอยู่แล้วฉะนั้นเราก็จะนะครับ เราก็จะ เราจะดูซิว่ามันจะแก้เรายังไงทุกคนเพราะว่าที่ผมเคยเจอแวนมันโหด มัน <laughs> ค่อนข้างที่จะโหดนะ เราสู้มันต้นเกมไม่ได้นะทุกคนอย่าไปเล่นกับมันเยอะเชี่ย จะสู้มันได้ไหมอะงงไปหมดแล้วสับสนจนไม่ได้ใจอะ มัน feed creep ทุกคน feed creep เราใจเย็นดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจะได้ creep ไอ้เหี้ยคือผมมัน feed creep เป็นอะเข้าใจปะ โอเคประมาณนี้ไปก่อน เชี่ยมันจะได้ป้อมทุกคนต้องปล่อยมันเอาไปว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันกดดันโคตร ต้องผ่านต้นเกมไม่ได้ทุกคนโอ้โหดูดิ ยับโดนยับ ผ่านต้นเกมไม่ได้ทุกคนผ่านต้นเกมไม่ได้ ต้องผ่านต้นเกมไปด้วยกัน เรายังไม่สี่นะทุกคนเวลามันจะหมดลงเรื่อยๆแล้วบอกแค่นี้แหละ <laughs> ถ้าผมกันอยู่ผมก็จะชนะทุกคนแต่ถ้าผมกันไม่อยู่ผมก็แพ้ โอเค โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้อมไม่ตีมาแล้วทุกคน โอเคได้อยู่เฮ้ยคลิปมาโคตรไวอ่ะผมไม่ทันเคลียร์เลยแม่งมาอีกแล้วไอ้เฮ้ย มันเอาผมจมเลยอ่ะไม่ไหวว่ะทุกคน ไม่ไหวว่ะมันเร็วไปว่ะทุกคน ใครจะไปไหวกับมึงวะเคลียร์คลิปกูยังเคลียร์ไม่ทันเลยเนี่ย ดูดิมันเคลียร์เคลียร์เสร็จปั๊บมันมาแล้วว่ะ ทุกคนว่าผมจะเอาอะไรไปทันมันวะ รีเลือดไม่ทันไอ้เหี้ยแม่ง มึงรีบตีบ้านเลยนะบอกแล้วไม่ตีบ้านมึงจะ มึงจะแพ้กูเวลาของมึงจะหมดลงเรื่อยๆเว้ย เรื่องอะไรแค่นี้แหละทุกคน เงินมาสองมาสองอ่ะ ไอ้เหี้ย โหใช้ skill เปลืองด้วยทุกคนผมใช้ skill โคตรเปลืองอ่ะ ต้องอย่าให้อย่าให้คิวครับบ้อน โอเค โอเคให้อย่าให้คิวครับบ้าน โอเค โอเคได้อยู่นะทุกคนได้อยู่เฮ้ยพอได้แล้วว่ะ โอเค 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 เริ่มมาเริ่มมาแล้วว่ะ ต่อไปออกอะไรดีวะ ต่อไปออกเป็นเกาะสะท้อนไหม เราต้องการ cooldown นะทุกคนเราต้องการ cooldown จริงๆนะฮะ สิงสั่นตื่นเต้น ไอ้ที่นี่มันเริ่มเร่งต้นเกมจัดอะทุกคน นี่ไง ได้ cooldown ทุกคนต่อไปสนับสนุน เอาก่อนแล้วกันนะครับ นี่ไง มันจะเร่งมันจะเร่งนะมันจะเร่งนะ นี่ไง นี่นี่ไงเอาเกมพลิก เอาแล้วพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเมืองนนท์คนสงขลา เป็นจังใดละน้องพ่อหัก สิได้ฟังได้ฝาก เวลาของเขาหมดลงแล้ว ต่อจากนี้จะเป็นเวลาของเราเท่านั้น หืม เฮ้ยแย่แล้วทุกคน เฮ้ยเอาว่ะเชี่ยโดน โดนเลยโหสะบัดเมาส์ตายเลยอะทุกคน เฮียฟุกจัดเมื่อกี้นี้ฟุกอย่างรุนแรง ขอสะท้อนเลยครับ ห้าตัวสี่เฮ้ยมันเริ่มเจรจาแล้วทุกคน มันเริ่มเจรจาแล้วผมไปปั๊มปั๊มได้ก่อนเพราะว่ายังไงผมก็จบบ้านไม่ไหวอยู่แล้ว มันจะรีบจบทุกคนมันจะเหลี่ยมเตอร์ผมผมไม่ยอมหรอกผมจะไม่ยอมโดนเหลี่ยมเตอร์เฮ้ย มันไม่มันไม่ห้าตัวหรอกตัวใช่ผมดิถ้าผมผมปล่อยไอ้คลิปเข้าบ้านผมจะแพ้ มันไม่ห้าตัวผมหรอกเชื่อดิทุกคนเห็นไหมนะ เห็นปะมันไม่ห้าตัวหรอกเชื่อดิทุกคน อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม ตาย เออนั่นแหละ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยทุกคนนี่ไงล่ะมึงโดนกู เอาเรื่องยังไงยังไง ยังไง โธ่เอ้ยตัวแพ้ทางของแท้ มันสิมาสู่เราเลยจังได ก็เราโหดปะนี่เนาะ ก็เราโหดปะเนี่ยทุกคนมันจะสู้เราได้ไงวะใช่ปะ ดูดิต้องกดยอมแพ้ห้าตัวเนี่ยโอ้โหหมดหมดเลยอะ <laughs> ประวัติเสียเลย <laughs> ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะผมก็ได้ทำการล้างตาเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครดูจบผมก็บอกไปแล้วนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจริงครับผมบ๊ายบาย